สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับผม Gunnie Mysatic ในเกม Angry Birds Epic นั่นเองนะครับ เย้ อ๋อจมูกจมูกหมูหาย วันนี้จะมาทำอะไรเหรอ ก็ อืม นั่นแหละ <laughs> วันนี้ผมจะมารี เล่น ข้ามตั้งแต่ถ้ำที่ถ้ำที่หนึ่งจนถึงถ้ำที่แปดนะครับผม แต่ว่าถ้ำที่แปดเนี่ย เล่นด่านสุดท้ายยังไม่ได้เลยเนาะเพราะว่า ผมเล่นหลายตาแล้ว แพ้ทุกครั้งเลย ส่อแววเห็นความส่อแววว่าแพ้ทุกครั้งเลยนะ ก็เลยด่านสุดท้ายของถ้ำที่แปดก็จะเว้นไปก่อนเลยนะครับ แต่วันนี้คือไม่ได้มาไม่ได้มาเล่นผ่านถ้ำที่แปดนะครับผมเพื่อเข้าถ้ำใหม่ๆเนาะวันนี้จะมาย้อนรีเล่นตั้งแต่ถ้ำที่หนึ่งใหม่นะครับผม รีเล่นใหม่นะครับ คือตามเอาตามเก็บเอาทรัพยากรได้แหละ มา เล่นตั้งแต่ถ้ำที่หนึ่งเลย ก่อนอื่นก็เปลี่ยนองค์ทรงเครื่องก่อนครับผม มาอย่างนี้นี่เกมจบเร็วแน่นอนจัง มาอย่างนี้คือเกมจบเร็วแน่นอน แบบนี้คือจบเกมจบเร็วแน่นอน ดูทรงอย่างเงี้ย มาอาวุธจัดเต็มคาราเบลเลย <coughs> อืม อ้าว เลือกอาวุธก่อนนะคะ เพราะว่า มันจะได้อยู่ระดับเดียวกัน แล้วทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ เออ เอากระเป๋าเบอร์รี่ไปละกัน โอเค ประมาณนี้แหละ ว้ายทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ เป็นอย่างนี้ตลอดเลย อ้าว อ้าวประมาณนี้แล้วกันเอากระทะไป <laughs> เอากระทะไปฟาดหน้าหมูมันเลยกัน เออบอมบอมได้มีอาวุธลับสุดยอดกับเขาแล้วนะครับนี่ปืน ปืนทองอารางชางเลยค่ะ อันนี้ทำเพลงด้วยไม่ได้ใช่อะไรนะ ฟังนิยายแล้วก็แต่ว่าฟังนิยายนี่ เพลงประกอบ เพลงประกอบนิยายวายเรื่องหนึ่งเนาะขอไม่บอกชื่อละกัน สามพันสาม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 ศูนย์เลือดเกรด อือหือ โอ้ย มันติดตรงเลือดไม่ไปนี่แหละ <laughs> สู้กับเข้าไป เดี๋ยวตัดไปตอนที่เลือกอาวุธเสร็จเลยแล้วกันนะครับดูท่าจะนาน สู้กับไอ้กรอบเลือกอาวุธนี่แหละ โอเคมาแล้วนะคะผลหลังจากที่สู้กับกรอบเลือกอาวุธมานาน ถ้ำแรกนี้เนี่ยก็จะไปเกี่ยวกับพวกแบบพืชพันธุ์รัด รัดตัวละครเนาะก็อาจจะเป็นตีป่าป่าหน่อย ตีมป่า ป่าไม้บัฟฟาโล <laughs> นี้ ไม่ได้ด่านะ แต่ด้วยความแบบ ผลข้างเคียงของถ้ำ ไป let's go โอ้ย พอดีมันค้างนิดหน่อยนะทุกคน ความกระตุกนิดหน่อยเนาะ โอ้ย อ่ะไป โอเค โอเคมาละ โอเค let's go นึกว่าโฆษณาจะมาเถอะเอ๋ย มา โอ้โหไม่ตุย วาย โอ้ยโอ้ย อืม <laughs> มันจะได้ไม่นี่เกิน เกมมันจะได้ไม่จบเร็วเกินไม่ใช่นั่นหรอก อืม คิดถึงสองคนนี้ไหมเอ่ยที่เคยเป็นคู่หูกันตั้งแต่ตอนเริ่มเกมเลยเริ่มเกมแรกๆสุด อืม ทุบเลย อืม นี่แน่ <laughs> โอ้โหอียักษ์ ไปเลยค่ะอืม โอ้ย ทุบอืมทุบด้วย หินแบบหินที่แบบสักกระเบือเคยโดนไหมเคยโดนไหมจ๊ะคุณ ชนเผ่าบ้า ชนเผ่าอะไรก็ไม่รู้ สักลายเป็น พ่อโกเซบินเลย เออ โอเค ด่านแรกของคลิปเคลียร์ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมที่สองนะจ๊ะ มาแววเจ้าค่ะ ปื๊ด อืม เรียบร้อยค่ะ โอ้ย อืมกระทะใช้กระทะนี่แหละตีคนอื่นเขามีปืนเขามีอาวุธดาบไม้ดาบนู้นดาบนี้มากมายแต่อีฉันใช้อะไรคะ จะใช้กระทะนี่แหละค่ะ ฟาดโจรนั่นแหละ ตีทีเดียวล้มค่ะ กระทะของอีฉันเนี่ยแรงเท่าโอย ไม่ไม่น่าได้ละค่ะไม่น่าได้ละค่ะหนูอ่ะ อ๋อเหอะ อือฮึ อุ้ย ตีให้ล้มไปเลยค่ะกระทะฉันอะ รุนแรงกว่าอีโต้ซะอีกนะคะ วาย อืม โอเค อ้าวแค่สามเวฟโอเคไม่เป็นไร โอเค อือหือ โอ้เย เกมเกมที่สอง เคลียร์ ไป ด่านที่ห้าเอ้ยไม่ใช่ด่านที่ห้าดีด่านที่สามของคลิป ขออภัยด้วยความเบลอนี้ Let's go โอ้ยค้างเจ้าค่ะ อย่าค้างแน่ ค้างมันใจคอไม่ดี ป่ะ ค้างแล้วมันใจคอไม่ดี โอเค อืม <coughs> แม้มาถึงก็จะโจมตีใส่ตัวฮิวเลยนะ แม้ขมวดคิ้วเหรอขมวดคิ้วใส่ฉันเหรอวะ อืม ไป ทำมาขมวดคิ้วเดี๋ยวก่อน แกยังไม่เห็นถึงพลังพลังกระทะของฉัน พลังกะอะไรเหรอโอ้โหฝาแฝด โอ้ยโอ้ยคุณคุณแม่ชนเผ่าคะคุณแม่ชนเผ่ามีฝาแฝดเหรอคะ ฝาแฝดอะไรเหรอ พี่พี่น้องฝาแฝดฉันเองอะ น่ะ เป็นฝาแฝดกันสินี่หน้า คนที่แล้วก็เป็นแกคนที่คนที่สองตอนคนที่ฉันอยู่ตอนหน้าแกเนี่ยก็เป็นแกหน้าเหมือนอย่างกับแกวาย แม่แม่อะแม่อย่าห้าวมากแม่ <laughs> เออมาเดเรื่อยๆเลยนะ นี่ ระเบิดไข่เน่า เออ ฉันเวียนหัวเพราะระเบิดไข่เน่าเลย นี่ โอ้โห วาย วายโอ้ย อืมตีทีเดียวร่วงบอกไว้เลย บอกเลยว่าพลัง energy ฉันแรงนะคะบอกไว้เลยนะอีกชนเผ่าจำใส่กะลาหัวแกไปด้วยอ๋อแล้วมันใช้ไปเกี่ยวอะไรเอือ โว้ โอ้ย อืม จัดการอีกตัวมหาบาลัยก่อนเลยตัวซวย ไอตัวที่ถือไม้ตียุงนี่ตัวซวย ตัวซวยของฝั่ง โอกาสเวียนหัวมันแค่สามเปอร์เซ็นต์ก็จริงแต่ว่าโอ้โห มันมันชอบมาเวียนหัวในโอกาสสำคัญตลอดเลย โอเคฮิวหน่อยจ้า ระเบิดไข่เน่าเวฟสองเออ โอเค โอ้โหมาทละฝั่งทละโน้นเลยค่ะ อืม อี โอ้ย วาย เอาขี้เห็ดไปละกันนะคะ โอ้ยขี้เห็ดเอาไปไหวแล้วเอือ เย่ ตาที่สามจบแบบตลกตลกนะคะ เมมเบลไฟขับจะไม่จะไม่ขำก็เถอะ มันจะเหมือนขำแต่ไม่ขำ เพราะว่าผมพากอยู่เบลอๆอยู่ จบไปได้ความสวยงามนะครับสำหรับคลิปแรกเนาะ รีด เล่นเดินด่านในเวใน ที่เป็นระดับยากนะครับผมเป็นถ้ำแรกเนาะ ย้อนความนะครับย้อนวันวานเล่นในถ้ำเนาะ ย้อนวันวานก็ ย้อนวันวานเล่นในเล่นถ้ำนะครับผมที่เป็นโหมดที่ยากขึ้นนะครับ ถ้า Fantasy of Dreams ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube Gunnie Mysatic เยอะๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย